สวัสดีผู้ชมด้วยนะครับ <coughs> พบกับผมอีกแล้วนะครับ จ่าพันธ์วิโรจน์นะครับ วันนี้ครับท่านผู้ชมผมจะมาสอนท่านผู้ชมนะครับ รักษาอาการ หมอนรองกระดูกคอทับเส้นนะครับ หรือหลายคนเรียกว่าปวดคอร้าวลงแขนนะครับ อาการปวดคอร้าวลงแขนนะครับ เกิดจากหมอนรองกระดูกคอไหลไปทับเส้นเลือดเส้นประสาทนะครับ จึงทำให้มีอาการปวดคอนะครับ ลงไปในสะบักลงใต้รักแร้แล้วก็ร้าวลงแขนนะครับ จะรู้สึกว่าชาฝ่ามือนะครับ ชานิ้วตอนตื่นเช้าๆนะครับ ชาแขนทรมานนะครับ มันจะเป็นหนักขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเราไม่รู้วิธีรักษา ถ้าเราไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรนะครับ มันจะทวีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ <coughs> วันนี้ผมจะมาสอนวิธีรักษา และก็สาเหตุที่มันเกิดขึ้น เราจะได้ระมัดระวังตัวไปด้วยนะครับ <coughs> หมอนรองกระดูกคอทับเส้นครับ คอเราจะมีกระดูกหลายข้อนะครับ แต่ละข้อจะมีหมอนรองไว้ ไอ้หมอนตัวนี้แหละเขาเรียกว่าหมอนรองกระดูก ลักษณะเป็นวุ้นนะครับ มันจะรองกระดูกคอไว้ทุกข้อเลย เพื่อไม่ให้กระดูกคอนั้นชนกันนะครับ ทำให้เราโค้งงอคอได้เป็นอิสระ เพราะฉะนั้น มันมีประโยชน์ไหม มันโคตรมีประโยชน์เลยนะครับ ท่านผู้ชมจะต้องรักษาไว้ให้ดีนะครับ อย่าไปเฉือน อย่าไปทำลายมันทิ้งนะครับ เพราะมันสร้างใหม่ไม่ได้แล้วนะครับ หมอนรองกระดูกคอนะครับ เอาละ คราวนี้ <coughs> มันจะไหลออกมาครับ เมื่อเราทำท่า ที่ทำให้มันไหล เอาทำท่าที่ให้มันไหลใช่ครับ เวลามันไหลออกมาเนี่ย มันจะไหลไปทับเส้นเลือดเส้นประสาทนะครับ ถ้ามันปิ้นออกมานิดเดียวรักษาง่ายครับ ทำท่าผมประมาณสักเดือนสองเดือนหายแล้ว ถ้ามันปิ้นนะแต่ถ้าเกิดมันไหลไปทั้งยวงแล้วไปทับเส้นเลือดเส้นประสาทอย่างนี้รักษายาก ต้องทำท่าผมเป็นระยะเวลาที่นานครับ อาจจะห้าเดือนหกเดือนแล้วแต่ แต่จะหายนะครับ แต่หายแน่นอนนะครับ แล้วจะรู้ได้ไงว่ามันปิ้นหรือมันไหลอะ ถ้าอยากรู้ชัดๆต้องไปทำฟิล์มเอ็กซเรย์ เอ็ม อาร์ ไอ ครับ ถึงจะเห็นชัด ซึ่งมีค่าใช้จ่ายที่แพงมากนะครับ แต่ถ้าเกิด <coughs> เราไม่ต้องไปทำ แต่เราสำรวจตัวเราว่ามีอาการใกล้เคียงกับที่ผมพูดหรือไม่ แล้วก็ลองทำตามดูสักเดือนสองเดือน ถ้าอาการมันดีขึ้นดีขึ้นแสดงว่าใช่แล้วนะครับ อ่ะพอมันไปทับเส้นเลือดเส้นประสาทเกิดอะไรขึ้น มันก็จะทำให้เลือดไม่ไปเลี้ยงแขนครับ เพราะมันทับเส้นเลือด พอเลือดไม่ไปเลี้ยงแขนเลี้ยงนิ้วก็เกิดอาการชาครับ เพราะเลือดส่งไปเลี้ยงน้อยนะครับ ในขณะเดียวกันเลือดก็จะไม่เลี้ยงข้างบนไม่ได้ด้วยนะครับ เพราะกระดูกคอมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมมันทับเส้นเลือด เลือดไปเลี้ยงด้านบนไม่ได้ก็คือสมองเลี้ยงน้อยก็ทำให้เรามีอาการมึนหัวไม่มีสาเหตุ ปวดเบ้าตาไม่มีสาเหตุ อาการจะหนักขึ้นเรื่อยๆ ถ้าปล่อยไว้นานๆนะครับคราวนี้พอทับเส้นเลือดด้วยมันมักจะทับเส้นประสาทด้วยครับ เพราะมันคู่กัน พอทับเส้นประสาทจะมีอาการปวดระคายเคืองอย่างที่ผมบอกนะ ปวดในเบ้าตา ปวดแขน ปวดรักแร้ ปวดบ่า ปวดคอ เหมือนคนนอนตกหมอนเลยครับ เหมือนเลย แต่ไม่หายและมีความรุนแรงมากกว่า ท่านผู้ชมลองนึกดู ถ้าใครเคยนอนตกหมอนจะรู้ว่าแม่งโคตรทรมานในการใช้ชีวิตประจำวัน ถูกไหม คุณนอนตกหมอนนะคุณใช้ชีวิตประจำวันลำบากประมาณ สองสาม วัน แล้วคุณก็ค่อยๆหาย กินยาคลายเส้นหรือปล่อยมันหายเอง มันก็จะหาย แต่ถ้าคนเป็นหมอนรองกระดูกคอทับเส้นมันไม่หายครับ มันจะอยู่อย่างนั้นครับทั้งชีวิตของคุณครับ คุณจะทำอะไรก็โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยแข็งเป็นซอมบี้เลยนะครับ นั่นแหละครับหมอนรองกระดูกคอทับเส้น แล้วถ้าปล่อยไว้นานๆเข้านานเข้าแขนคุณจะลีบไปข้างหนึ่ง เพราะเลือดไปเลี้ยงน้อยนะครับและคุณจะปวดเบ้าตาปวดหัวอย่างรุนแรงนะครับมึนหัวมากๆจะทวีความรุนแรงขึ้นจะทำให้คุณนั้นทรมานอย่างที่ไม่เคยทรมานมาก่อนนะครับ เพราะว่าหมอนรองกระดูกไหลไปทับเส้นเลือดเส้นประสาทและมันกลับไม่ได้ เพราะกระดูกได้ชิดติดกันไปแล้วหมอนรองกระดูกไหลมาทับเส้นเลือดเส้นประสาทเรียบร้อยแล้ว เวลาท่านผู้ชมไปทำฟิล์มเอ็กซเรย์ เอ็ม อาร์ ไอ จะเห็นว่ากระดูกนั้นชิดติดกันแล้วหมอนรองกระดูกหายไปแล้ว มันไม่ได้หายไปไหนหรอกครับมันไปทับเส้นเลือดเส้นประสาทแล้วมันก็กลับไม่ได้ครับเพราะกระดูกมันชิดติดกัน วันนี้ผมมาสอนวิธีรักษาท่านผู้ชม ให้เอากระดูกที่ชิดติดกันเนี่ย ง้างออกจากกันครับกลืด มันจะออกจากกันได้ครับอึ๊บพอมันง้างออกจากกันมันจะเกิดอ้าออกมันก็เกิดช่องที่มันมีอยู่ส่วนไอ้หมอนรองกระดูกนั้นมีรากใยอยู่แล้วครับมันก็ดึงกลับไปครับคลายเส้นเลือดเส้นประสาทหายเลย วิธีรักษา อธิบายแล้วเห็นภาพชัดเจนนะครับแต่วิธีทำสิ มันยากนะครับ มัน <coughs> เป็นการจัดกระดูกคอนะครับวิธีที่ผมจะสอนท่านผู้ชมนะครับเอาละครับมาดูกัน <coughs> ก่อนที่เราจะไปทำท่าจัดกระดูกคอนั้นเรามีท่าบำบัดห้าท่าก่อนให้ท่านผู้ชมนั้นนะบำบัดตัวเองก่อนให้รู้สึกผ่อนคลายก่อนให้รู้สึกดีขึ้นก่อนนะครับ และท้ายวิดีโอผมจะสอนวิธีนอนนะครับอ่ะดูครับวิธีบำบัดก่อนนะครับง่ายๆก่อนนะครับก็คือให้เราเอียงศีรษะไปด้านใดด้านหนึ่งครับซ้ายหรือขวาก็ได้ คนที่เป็นจะเอียงอย่างนี้ไม่ได้มันจะปวดนะครับก็พยายามเอียงมันจะมันจะตึงเส้นนะครับจนไปถึงไหล่ถึงพอเอียงปุ๊บโอ้โหชาแขนทันทีก็โอ๊ย เพราะมันไปไปโดนส่วนนั้นนะครับเอียงไว้ครับประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ วินาทีนะครับถ้าเอียงไม่ไหวเอามือช่วยกด ให้ครบนะครับสามสิบวินาทีครับพอครบก็พอ ท่าที่หนึ่งท่าที่สองไปอีกข้างหนึ่งครับ ยิ่งปวดยิ่งดีนะฮะยิ่งปวดยิ่งดีมันจะปวดตรงนี้นะครับ พอปวดมากๆก็เอามือดันเข้าไปครับให้มันครบอ่าแล้วก็พอให้แสงมันวุบวับวุบวับ สองข้างไปนะครับ <coughs> สองทิศนะทิศที่สามครับให้ผู้ชมก้มหน้าลงไปครับก้มให้ให้คางชิดติดกันแล้วเอามือกดลงไปครับ เออกดลงไปครับให้มันปวดได้แล้วก็พอครับ อ่านะครับสามสิบวิอีกท่าหนึ่งแหงนหน้าขึ้นครับแล้วก็เอามือนะครับดันคางขึ้นไป สามสิบวินาทีครับค้างไว้อ่าพอครับสี่ท่านะท่าสุดท้ายครับให้เอามือนะครับแตะที่จมูกครับ แล้วดึงจมูกหลบมือไปครับโดยที่ตัวอยู่กับที่ เก็บค้างเข้าไปครับเห็นไหม ดึงเข้าไปค้างไว้สามสิบวินะครับอย่าไปแต่หัวนะครับไปแต่จมูกครับตัวอยู่ที่เดิมนะครับ เหมือนหนังอินเดียเห็นไหมยึกยึกยึกเนี่ย ดึงเก็บค้างให้มันตึงตรงนี้ให้ได้ครับสามสิบวิครบแล้วห้าท่านี่คือท่าบำบัด ทำให้ครบทำตอนไหนบ้างเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนทำกี่ครั้งแล้วแต่ชอบแล้วแต่ความพอใจทำแล้วรู้สึกสบายใจก็ทำไป นะครับพอครบทั้งหมดแล้วลองเอียงคอดูครับ ลองโยกและเอียงหมุนคอดูครับจะมีเสียงดังกกแกกกแกกคึกคักคึกคักเต็มคอเลยนะไม่ต้องไปตกใจครับมันเริ่มคล่องแล้วมันเริ่มรู้สึกดีขึ้นเราก็ทำไปนะครับ คราวนี้พอทำเสร็จมาดูท่ารักษาครับท่านผู้ชม นี่คือท่ารักษาเพื่อจะยืดกระดูกออกเพื่อให้หมอนรองกระดูกกลับที่เดิมแล้วไปดูท่ารักษากันนะครับเพราะมันต้องใช้อุปกรณ์ครับไปดูครับ สวัสดีท่านผู้ชมเลยครับนี่คือท่ารักษานะครับ ท่ารักษาจะต้องใช้ ผ้าขาวม้าครับ กับเสาที่แข็งแรงถ้าไม่มีเสาต้นนี้ก็ เสาโกฟุตซองโกฟุตบอลสนามเด็กเล่นที่ปีนนะนะราวกระได หรือจะเป็นขื่อบ้านอะไรก็แล้วแต่นะให้มันแข็งแรงถ้าไม่มีก็ทำเหล็กขึ้นมาครับต้นทุนประมาณ สองพัน มาดูกันนะเอาผ้าขาวม้าครับพันครับ อ่าผ้าขาวม้าพันนะครับ พันเฉยๆนะครับแล้วก็เอามือจับไว้ ให้นิ้วก้อยหันขึ้นนะครับนิ้วก้อยหันขึ้นเห็นไหมเอามาแขวนไว้ใต้ท้ายทอยครับเห็นไหมไว้ใต้ท้ายทอยคราวนี้ก็แหงนหน้าให้เยอะที่สุด แหงนหน้าให้เยอะที่สุดนะครับเราจะย่อเข่าลงไปให้น้ำหนักมันทิ้งลงเพื่อให้มันยืดกระดูกคอออกจากกันนะครับ ประมาณ สี่ถึงหก วินาทีพอนะครับหนึ่ง สอง สามอย่ากั้นลมหายใจอย่ากั้นลมหายใจนะครับไปครับย่อเข่าไป เออ ประมาณ สี่ถึงหก วินาทีพอนะครับ แหมมันลั่นดีนะ ผมจะทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับไว้ใต้ท้ายทอยอย่าให้ผ้าขาวม้าหนีบหูนะครับให้ผ้าขาวม้าอ้าออกนะครับ จากนั้นหย่อนลงไปครับหย่อนลงไปอย่ากั้นลมหายใจนะครับหนึ่ง สอง สามไปครับ นี่ครับถ้าเกิดอะไรขึ้นก็ยืนขึ้นเฉยๆครับ นะฮะห้อยไว้ประมาณ สี่ถึงหก วินาทีนะครับ ทำตอนไหนบ้าง เช้ากลางวันเย็นก่อนนอนถ้ามีเวลาถ้ามีเวลาก็เช้าเย็นนะครับพยายามหาผ้าที่แข็งแรงนะครับอาจจะเป็นผ้าดิบหรือผ้าอะไรก็ได้นะครับพยายามที่จะทำบ่อยๆแรกๆจะทำแล้วเจ็บนะ แต่ต่อไปจะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับเอาอีกทีนะครับผ้าขาวม้า พันแล้วก็จับผ้าขาวม้าไว้นะครับแค่พันเฉยๆไม่ต้องมัดนะครับ ไว้ใต้ท้ายทอยครับ เหงียนหน้าให้มากที่สุดอย่ากั้นลมหายใจอย่าให้ผ้าขาวม้าหนีบหูนะครับเดี๋ยวหูจะฉีก อย่ากั้นลมนะไม่งั้นหน้ามืดครับแล้วก็ห้อยไว้ครับหนึ่งสองสามไปครับ เฮ้ย เยี่ยมเยี่ยมไปเลยนะครับ โล่ง โล่งจริงๆนี่คือท่ารักษานะครับเดี๋ยวไปฟังครับว่ารักษายังไงถึงหายนะครับ นั่นแหละครับท่ารักษาอ่าเห็นแล้วน่ากลัวไหมน่ากลัวหน่อยแต่ไม่เป็นไรครับเกิดอะไรขึ้นก็ยืนยืนก็หลุดจากพันธนาการทั้งหมดแล้วนะครับ ทำให้ได้ทำบ่อยๆมีเวลาให้ทำเยอะๆนะครับ ทำจนกว่ามันจะลั่นดังก๊อก นะฮะทำจนกว่าจะจับคลิกให้ได้นะครับว่าอ๋อเหลี่ยมนี้เองมันจะดังนะครับ โอเคไหมอ่านี่คือท่ารักษานะครับเอาละก่อนจะจากกันไปนะครับอย่าลืมสนับสนุนรายการหน่อยครับตามที่บัญชีนี้นะครับวิโรจน์แซ่ลิ้มธนาคารกรุงเทพผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆต่อไปนะครับ ก่อนที่จะจากกันไปนะครับผมจะบอกสาเหตุของการเป็นและก็วิธีนอนนะครับ หนึ่งสาเหตุที่เราเป็นหมอนรองกระดูกคอทับเส้นได้เกิดมาจากสาเหตุหลักเลยครับคือการก้มคอมากเกินไปนะครับใครก็ตามที่ก้มคอมากเกินไปจะเป็นหมอนรองกระดูกคอทับเส้นครับเช่น ทำงานเกี่ยวกับการ เจียระไนเย็บปักถักร้อยสระผม คัดแยกชิ้นส่วนที่ก้มอย่างนี้คอติดอย่างนี้นานๆถ้าคุณก้มอย่างเงี้ยวันหนึ่งเลยสามชั่วโมงไม่เกินห้าปีคุณจะเป็นหมอนรองกระดูกคอทับเส้น หรือพวกที่ชอบเล่นโทรศัพท์ เล่น iPad แล้วคอก้มไปอย่างนี้ทั้งวัน แล้วปวดก็ยังไม่หยุดก็ยังก้มเล่น เผลอๆไปเล่นในที่นอน เล่นตอนแรกก็ชูอย่างนี้เล่นสบายพอนานเข้านานเข้ามือมันเมื่อยไหลไหลไหลมือมันอยู่ที่หน้าอกคอก็หักไปตามมือครับ เห็นภาพไหมคอหักไปตามมือก็เล่นจนหลับ เป็นโคตรง่ายเลยครับคนที่เสพติดการเล่น โซเชียลนะครับมันจะเป็นง่ายกว่าเขานะครับ กลุ่มที่สองคือกลุ่มพวกนั่งหลับ พวกนี้เป็นง่ายเหมือนกันเพราะชอบนั่งหลับเวลานั่งหลับนะครับคอมันจะพับไปด้านใดด้านหนึ่งครับไม่ซ้ายก็ขวาไม่หน้าก็หลังนะครับมันจะพับอยู่อย่างนั้นนะครับและเป็นระยะเวลาที่นานอย่างน้อยก็เลย สองถึงสาม ชั่วโมงเพราะคุณปล่อยไว้นานๆเข้า มันจะผิดเหลี่ยมนะครับหมอนรองกระดูกก็จะปิ้นออกมาเพราะฉะนั้นคนที่นั่งหลับมีโอกาสที่เป็นหมอนรองกระดูกคอมากนะครับ และ สาเหตุสุดท้ายการกระแทกหรือการบิดอย่างรุนแรงใครที่ชอบให้เพื่อนมาบิดคอเล่นแกลบแกลบบิดเล่นอย่างนี้นะครับโอกาสเป็นสูงนะครับ หรือหัวไปกระแทกอะไรแรงๆเช่นขับรถไปรถตกหลุมหัวไปกระแทกกับ เพดานรถปังหลังคารถ เป็นได้เลยครับหมอนรองกระดูกทับเส้นนะการกระแทกการหกล้มการเล่นกีฬาและอุบัติเหตุ นะครับ มีโอกาสที่จะเป็นหมอนรองกระดูกคอทับเส้นได้ง่ายนะครับอ่านี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับ สาเหตุที่ทำให้เป็นหมอนรองกระดูกคอทับเส้นนะครับต่อไปวิธีนอน อันนี้สำคัญนะก่อนจากกันไปนะครับ คุณห้ามนอนคว่ำนะครับใครที่เป็นหมอนรองกระดูกคอทับเส้นอย่านอนคว่ำเด็ดขาดนะครับเพราะคุณจะแย่เวลาคุณตื่นขึ้นมานะครับห้ามนอนคว่ำนะครับนอนตะแคงได้ไหมได้ครับ แต่คุณจะต้องให้คอกับหัวเป็นชิ้นเดียวกันเอาละคนหลายๆคนคอกับหัวเป็นชิ้นเดียวกันมันหมายความว่าไงวะ เวลาคุณนอนหงายนะครับคุณเปลี่ยนลักษณะเปลี่ยนการนอนใหม่นะครับ คุณอย่าหมุนหนุนแต่หมอนนะครับเพราะถ้าคุณเอาหัวหนุนหมอนอย่างเดียวอะคอผมจะยกตัวอย่างให้นะครับอันนี้หัวนะครับ อันนี้หัวกับคอนะอันนี้ตัวนะครับเชื่อมติดกันเป็นชิ้นเดียวกันใช่ไหมแต่ถ้าเกิดคุณหนุนหมอนอย่างเดียวหัวคุณจะยกขึ้นครับกรึบ ตัวคุณจะตกอยู่ข้างล่างแต่หัวคุณจะกระดกขึ้นนะครับทำให้กระดูกคอมันเบี้ยวออกไปนะครับ คุณจะหนักขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเวลาคุณนอนนะคุณจะต้องให้กระดูกคอกระดูกตัวเป็นชิ้นเดียวกันทำยังไงอ่ะคุณต้องหนุนหมอนใบใหญ่ๆครับและพาดตั้งแต่เอาไหล่ไปนอนด้วยนะครับคือเอาไหล่คุณพาดหมอนด้วยเข้าใจไหมอย่าหนุนแต่หัวเอาไหล่ไปหนุนด้วยครับก็คือนอน นอนสี่สิบห้าเอาเอาไหล่เทิร์นหมอนด้วย หมอนก็หนุนหัวด้วยเป็นหมอนใบใหญ่ใช่ไหมให้มันสี่สิบห้าองศาครับเหมือนคนเป็นโรคกรดไหลย้อนเลยคุณต้องนอนแบบนั้นเพื่อให้กระดูกคอกับกระดูกตัวเป็นชิ้นเดียวกัน ถ้าคุณฝึกนอนอย่างนี้ได้คุณตื่นขึ้นมาคุณจะสบายตัวนะครับแต่ถ้าคุณยังฝืนนอนคนธรรมดาอยู่คือหนุนแต่หมอนที่หัวตัวกระดกลงไปอย่างนี้คุณเสร็จแน่ครับตื่นขึ้นมาคุณก็ไม่หายคุณก็เป็นหนักอยู่อย่างนั้นแหละครับเพราะมันผิดรูปไปแล้วนะครับไม่เหมือนคนธรรมดาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นฝากไว้ด้วยนะครับให้นอนตั้งแต่ไหล่ขึ้นไปหมอนใบใหญ่ๆนะครับ แล้วคุณก็จะดีขึ้นนะครับ พร้อมกับการรักษาของผมนะฮะทำควบคู่กันไป คุณจะหายในไม่ช้านะครับ ผมเป็นหมอนรองกระดูกคอทับเส้นอยู่ประมาณสัก น่าจะเป็นปีได้เหมือนกัน แต่ก็หายนะครับ หายง่ายๆเลยด้วยวิธีรักษาเนี่ยนะครับ คุณห้อยคอแล้วได้ยินเสียงกระดูกสันหลังไอ้กระดูกคอนะครับ เคลื่อนเมื่อไหร่ครับ ดังกรึบ คุณจะโล่งแล้วคุณก็จะหาย ถามว่าดังแล้วทำต่อไหม ถ้าดังแล้วหยุดเลยครับ ไม่ต้องทำนะครับ พอเลยคุณจะโล่งทั้งวัน พอวันต่อมารู้สึกเป็นอีกก็ห้อยอีกให้มันดังกรึบ หายครับ คุณจะหายโดยไม่รู้ตัวนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมครับ อย่าลืมเก็บคลิปของผมเป็นยาสามัญประจำบ้านของท่านนะครับ แล้วก็เจ็บป่วยเมื่อไหร่กดคลิปผมดูนะครับ มันจะมีวิธีรักษาหลากหลายมากด้วยวิธีที่คุณทำเองอยู่บ้านได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นนะครับ ปวดสะโพกร้าวลงขาเนี่ยมีนะครับ เข่าเสื่อม เอ็นหัวไหล่ฉีก ข้อมือล็อกนิ้วล็อก รองช้ำก็ยังมีนะครับ รวมไปถึง การสะอึกไม่หยุดก็มีวิธีรักษารวมไปถึงโรคซึมเศร้า ผมก็มีวิธีรักษานะครับ ก็ฝากไว้เป็นยาสามัญประจำบ้าน อย่าลืมนะครับ ช่วยแชร์ด้วย คลิปนี้จะได้ส่งตรงไปยังผู้ป่วยที่เขาไม่ได้เป็น เขาก็โชคดี ท่านผู้ชมก็ได้บุญนะครับ ช่วยกันแชร์หน่อยนะครับ วันนี้ผมลาไปก่อนครับ จ่าพันธ์วิโรจน์ สวัสดีครับ